ตลอดนะ ตลอด หนุกไหมหนุกไหม หนุกเป้า
รูปเดียวพอแล้ว รูปเดียวก็เกินพอสำหรับหนู
มาทีละคน
นิ้วโดดลงข้างหลังเลยนิ้ว
เข้าไปตัวเล็ก
ได้ยังด้วยของ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้ามาเลย
ดีมากเลย ดีมากเลย ครับ ฮะ มีสัญญาณ
เราไม่เจอเหรอมีคันนู้นแน่เลย สวัสดีคิดถึง เดี๋ยวเขามีกระเป๋าแป๊บนึงนะคะ
ครับ ยังยัง ดูอะไรครับ อันนี้ไม่คำเองเลยนะ เราเล่นครับเราเล่น
ตามไปเลย ไปหาไปหาของน้องสาวก่อนนะของน้องสาวค่ะ
สวย
มากเลย
สวยมาก
เป็นเลยได้ป่ะเป็นเลย
เขาสวยเหรอ
ได้
สวย
ไหน
ต่อไปต่อไปต่อไป
ต่อไปต่อไป สวยไหม
คนนี้สวย
สวยสวย
คือเหมือนคนนี้เป็นน้องน้องชาย
เอาอีกแล้ว ได้ข่าวว่าถ่ายถ่ายใหม่ขอถ่ายใหม่
ฮะ เออใช่ คือคือว่าที่แรกมันมันทำหน้าแบบเขาบอกทำหน้านิ่งใช่ไหมแต่หน้ามันแบบมันดูแบบใส่ซื่อเกินไปอ่ะ
ใส่เสื้อ ใครเขาบอกแม็กครับแม็กขยับหน่อยรถตู้ไปแล้ว
ฮะ ดูแบบ เออ
ระวังครับแม็ก แม็กระวังนะครับ
เพิ่งโทรบอกว่าเนี่ย หรือว่าโทรบอกนานแล้วรอรอดูภาพสุดท้ายวันนี้คือว่ามันเป็น feel แบบร้องเพลงกลางทุ่งนา
อ่า
หน้าจริง
แล้วขี่ควายร้องเพลง
ก็มีมีเด็กมีเด็กนักเรียนมามาเล่นเล่นเล่นวงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออไม่เห็นแม็กขี่ควายเลย
เออไม่ได้เลย
นะครับ อ๋อเหรอ
แม่กลัวผี
แม็กกลัวผี
แม่กลัวผีอ่ะ
ครับผม
นี่ไม่เห็นแม็กขี่ควายเหมือนพี่พีเลยอะ
ขี่มุลล่าน่ะเหรอ
ไว้ขี่ควายเหรอเพิ่งอัพโหลดรูปเองไหมขี่ควาย
เออเออ
มาเอาเหรออัพแล้วเหรอ
มีมี
อุ้ยแต่แบบชอบที่ใส่เนี่ยเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ
ไม่เห็นเออ
พี่แม็กซ์
เดี๋ยวเดี๋ยวปิว โอ้ยเยี่ยมเลยพี่หมูไม่ใช่ครับพี่ ของสอน ไม่น่ารักชอบชอบน่ารักเลย ขอบคุณครับพี่ระวังปิวนะ
ตอนอยู่ไหน
โรงเรียนโรงเรียนแบบเจ๋งมากครับ ใช่ครับแต่มันจะได้ feel
นี่กำลังหา
ไปเพื่อ ไปไปศึกษาเขามากกว่า ไปไปให้เขาพัฒนาเรามากกว่า
ที
ครับ มีแบบ
ตอนเห็นยัง
ศึกษาวิถีชีวิตชาวเกษตรแล้วก็แนวพัฒนาความคิดนู่นนี่อะไรเงี้ย
ไม่ลำบากอะเสียใจอะ
ใกล้แล้วครับ
ไปไหนอะ
เป็นรูป อะไรกัน
เข้าไปดิ
วันนี้อุตส่าห์ไปโพสพี่บี เมื่อกี้พี่แมวบอกว่าไงเมื่อกี้พี่แมวบอกว่าไง นางงามปะเนี่ย
ปลอมตัวมาเหรอ
พี่แอร์พี่แอร์เขาไปกวาดซื้อมาให้ได้แค่เล่มเดียวตอนแรกเขาจะไปเหมาทั้งแผง
แขนที่สวยที่สวย
มากเลยแม่งรู้ไหมแม่งไม่อยู่อ่ะพี่ไม่ได้อยู่บ้านเลยอ่ะพี่ไปเที่ยวของพี่เลย ไปหาผู้ชาย
เออซึ้งจังเลย
โอ้โห
สัญญาณไม่ค่อยจะมีเลยเออแต่อัพบ่อยมากเลยนะ
ไปไป ไปไปขับ
อัพ
อ๋อขับบ่อยทำอะไรมั่ง
แต่หนูแต่หนู
เลี้ยงกี่ควายบ้าง
ควาย
ไม่แจกอะไรน้อง
แต่ว่าวิ่งหนีควาย
เออ
กระโดดเลยดิ เอาที่ไอ้ที่หนึ่งลูก
แล้วคิด
สวัสดีค่ะ
วิ่งหนีหมูอ่ะ ตอน ตอนไปเกาหลีใช่ไหมคะตอนอยากได้อะไรแม่ยกบอกว่าให้เลย
ไม่ ไม่จำกัดวงเงิน
นี่คนหนึ่งคนหนึ่งอยากได้อะไรเขาตกลงกันแล้ว เออเขาเขาตกลงกันแล้วว่าถ้าหนูอยากได้ของอะไรพี่ปัดหันไปหาพี่ปัด
นี่ไงน้องไม่ได้
โอ้โหปุ้มปุ้มมึงไม่ถีบกูเลยวะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่น่ะ
พี่
ผู้ใหญ่ใจดี แล้วไหวแล้ว สารเลย ซ้อมขับหน่อยลูก เต็มยศเลยเธอไปใกล้พี่ เอาดู พี่มิ้นหนูขอเลย